ค่ะ วันนี้น้องปีใหม่จะมาขายเสื้อนะคะ ไหนปีใหม่ น้องมารีวิวเสื้อนะคะ เอาให้พี่ๆดูหน่อยค่ะ เสื้อตัวละกี่บาทคะ
ปาตา
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ กี่บาทนะคะ 10 บาทค่ะเหรอคะ
ตาตา
โอ้โหซื้อไหมคะ
ตือ
ซื้อ อ่ะบอกพี่ๆนะคะ ซื้อไหมคะ ตัวละ10 บาทค่ะ
ปาตา
เอาให้พี่ๆดูหน่อยตัวละ10 บาทค่ะ
ปา
สวยๆเลยค่ะ
ปาตา
ค่ะ
ปาตา
จ้า ค่ะลูก
โอ้
ขอบคุณค่ะโอ้ยเก่งจังเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ วันนี้น้องปีใหม่ก็มาขายเสื้อนะคะ รีวิวขายเสื้อนะคะขายเสื้อ
โต แม่
เสื้อน้องปีใหม่เองค่ะ
ลูกตาเนี่ยแม่
ไหนปีใหม่คะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ๆกันลูกบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามน้องปีใหม่ด้วยนะคะ